ค่าจ้างของงานนี้เท่าไหร่ครับอ่ายกหนึ่งครั้งก็หนึ่งร้อยนะครับยกสองครั้งก็สองร้อยนะครับก็คือค่าจ้างยกครั้งละหนึ่งร้อยนั่นเอง ก็แต่เราก็ทำได้เรื่อยๆนะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod อ่างานยกคอมพิวเตอร์นะผมอ่าถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะผมก็ อ่า mod นี้ก็จะเป็น mod แนวอาชีพนะครับผมซึ่ง mod แนวอาชีพในเกมเนี่ยแม่งหายากมากครับ <laughs> ซึ่งไม่ค่อยมีคนทำมาแล้วกันเพราะว่า mod นี้ก็นานๆทีก็จะโผล่มาอย่างเงี้ย เออเพราะมันหายากจริงๆครับบางคนขอ mod อาชีพมานะครับขอ mod อาชีพเยอะๆครับผมก็อยากแจกอยู่ครับ mod อาชีพเยอะๆผมก็อยากเล่นเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับโอเคเรามานอกเรื่องกัน <laughs> กันไปมากพอละโอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะ ก็โอเคนะครับ mod อาชีพยกคอมพิวเตอร์ก็ก่อนอื่นเลยก็ให้เราไปที่แผนที่นะครับอ่าผมจะมา mark จุด อ่าโรงงานนะครับก็จะอยู่ตรงไหนโรงงานก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ อ่าตรงที่ผมกระพริบ location สีแดงๆอ่าตรงนั้นแหละครับอ่าไปตรงนั้นเลยนะครับ อ่าก็จะ warp ไปนะ teleport ไป อ่าผมก็ warp มาแล้วนะครับอ่าเราก็ถึงโรงงาน แล้วนะครับผม อ่าโอเคนะพอเรามา warp มาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยอ่า ก็ให้เราอืมไปไหนต่อดีนะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องไปใส่เสื้อข้างบนก่อนครับก็ให้เราเดินไปที่อีกโกดังหนึ่ง จะมีสองโกดังนะครับอืม ก็ไปโกดังนี้ครับ อ่าเราจะต้องไป รับเสื้อก่อนนะครับรับเสื้อเหมือนรับเสื้อทำงานอะไรเงี้ย อ่าไปครับ เส้นทางไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับอ่า อ่าโกดังแห่งนี้มี ที่สำคัญเป็นอ่าที่เก็บ เอ เค ด้วยนะครับ เอ เค สี่เจ็ด เห็นไหม อ่า มีทั้งที่เก็บ เอ เค สี่เจ็ด นะครับอ่าโอเคตรงนี้ก็จะมีทั้งเกาะทั้งเสื้อนะครับ อ่าผมใส่ทั้งเสื้อทั้งเกาะเลยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเก็บอาวุธอีกจุดหนึ่งครับไว้เก็บ เอ เค สี่เจ็ด ตรงนี้อ่าโรงงานนี้ ไปครับทีนี้เราไปทำงานครับเรามาทำงานยกคอม เราจะไปยกคอมอีกโกดังหนึ่งมาไว้อีกโกดังนี้ครับสงสัยโกดังนี้จะเป็นโกดังขนส่งนะครับ <laughs> เพื่อเตรียมที่จะส่งให้ลูกค้านะครับโอเคปะเราไปอีกโกดังหนึ่งกระโดดขึ้นไป อ่าทีนี้เราก็เดินตรงนี้ครับเดินแอบไป เนี่ยปั๊บอ่า โอเคครับจากการเราก็เดินไปที่นะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะลอยอยู่อ่ะจากนั้นก็เดินไปหาคอมพิวเตอร์เราครับ มาครับอ่า ซี เจ ก็จะยกคอมนะครับเป็นคอมแบบยุคเก้าสิบนะครับ <laughs> ดูดิเป็นแบบที่แบบเอ่อ ซี พี เครื่องคอมอยู่ข้างล่างอ่ะเออ คือเป็นแบบเครื่องคอมแบบยุคเก่า ไปครับไปไปไปอ่ะเดินลงบันไดทางนี้ อ่าเดินไปครับ อ่าถ้าถามว่าค่าจ้างของงานนี้เท่าไหร่ครับอ่ายกหนึ่งครั้งก็หนึ่งร้อยนะครับยกสองครั้งก็สองร้อยนะครับก็คือค่าจ้างยกครั้งละหนึ่งร้อยนั่นเอง ก็แต่เราก็ทำได้เรื่อยๆนะ ปั๊บอ่าทีนี้เห็นไหมครับเงินเราเพิ่มไปสี่ร้อยห้าสิบแล้ว อ่าตอนแรกก็มีอยู่สามร้อยห้าสิบอ่าก็เพิ่มไปร้อยหนึ่ง ก็ ก็ไปยกใหม่ครับ อ่าก็จะเป็นแบบแนวงาน สุจริตนะครับเราไม่ได้ไปฆ่าใครเพื่อเอาเงินแบบในเกม <laughs> แบบในเกมเนี่ยแบบวิธีหาเงินแบบไม่ใช่ mod นี่เราแทบจะฆ่าคนกันแล้วนะ บางคนก็เขาไม่ฆ่านะบางคนก็จะไปเป็น ก็จะเป็นไปเป็นแนวเอ่อขับอะไรนะขับผาดโผนให้ได้เงินนะเออหลายๆอย่าง ไปครับนะทีนี้เราก็ยกเห็นไหมครับทำงานแบบไม่เบียดเบียนใครครับ อ่าไม่ไปขนยาด้วยนะ <laughs> อ่ายกไปครับอืม ไปครับอ่าวางครับ อ่าโอเคครับตอนนี้เราก็มีอยู่ห้าร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับอ่าโอเคครับอ่าใครอยากได้เพิ่มเรื่อยๆก็ไปทำเรื่อยๆนะครับไปยกเรื่อยๆอ่าส่วนตัวผมผมก็จะมารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้ครับอ่า ก็จะมีเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับมออ่าสำหรับ mod งานยกคอมพิวเตอร์นะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะ เรามาดูวิธีการลง mod งานยกคอมพิวเตอร์กันเลยนะผมขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะผมให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียม แอปแตกไฟล์เอาไว้นะผมแอปแตกไฟล์นี้ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นแอปเอ่อ ZArchiver นะผมถ้าเกิดใครกลัวงงก็ใช้แอปนี้ตามผมก็ได้นะอ่าแอปแตกไฟล์ตรงนี้ก็มี อ่ามีดาวน์โหลดทั้งใต้คลิปผมแล้วก็ Play Store นะครับอ่าโอเคนะครับพอเราดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จเตรียมแอปแตกไฟล์เสร็จก็ให้เราเข้าที่แอปแตกไฟล์นะ อ่าจากนั้นก็เข้าให้เราเข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งเป็นลิงก์ MediaFire อ่าถ้าเกิดคุณดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับเข้ามาแล้วก็จะเจอกับ mod อ่างานยกคอมพิวเตอร์นะครับผมขั้นตอนแรกก็ให้เรากดแตกไฟล์ไปที่ไฟล์ mod งานยกคอมพิวเตอร์นะครับหรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ อ่าพอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ extract here อ่าพอเราแตกไฟล์มาเสร็จแล้วก็จะได้เอ่อแฟ้ม mod อ่างานยกคอมพิวเตอร์มานะผมก็กดไปที่แฟ้มนั้นนะผมกดไปที่แฟ้มนั้นนะ แล้วเราก็จะเจออยู่ ทั้งหมด อ่าหนึ่งแฟ้มกับอีกหนึ่งไฟล์ เจ พี จี นะครับผมแฟ้มแรกก็จะเป็นแฟ้ม com dot rockstar game gta sa ส่วน อ่าก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นไฟล์ geo นะครับก็ไม่มีอะไรส่วนอ่า ไฟล์ location เจ พี จี ก็คือไฟล์ location ที่ตั้งนะครับของโรงงานก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเป็นโรงงาน คอมนะครับอยู่ตรงนี้โอเคตรงที่ผม อ่า mark จุดสีแดงไว้นะครับโอเค อ่าโอเคนะผมขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com rockstar game gta sa นะ อ่าพอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็เราเลือกไปที่คำสั่งที่ ห้า นะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง อ่าพอเลือกเสร็จก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับโทรศัพท์ของเรานะครับ อ่ากดอีกครับอ่าพอมาถึงหน้าแบบนี้ก็ให้เราเข้าที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data อ่าจากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับปุ่มกลมๆสีเขียว อ่าโอเคนะผมก็เสร็จสิ้นแบบสมบูรณ์แล้วผมสำหรับการลง mod อ่างานยกคอมพิวเตอร์นะครับผมอ่าก็ ก็มีหลายๆคนถามหา mod แนว mod อาชีพนะครับ ก็มันก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เออวันนี้ผมไปเจอ mod นะงานยกคอมพิวเตอร์มาอ่ะก็มาเลยจัดสักหน่อยอ่าก็โอเคนะผมก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกด Share เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมอ่าถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ